สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube ของเว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์กันเต็มๆทั้งสามคู่นะครับ ก็วันนี้ผมก็งด เอ ดี แคป ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์คู่นาโปลีก่อนนะครับทำไมผมถึงเลือกสูงนะครับ ก็วันนี้นะครับเจ้าบ้านนาโปลีนะครับ เปิดมาที่แผน สี่ สาม สาม ทุกคนก็รู้ว่าเป็นบอลบุกแน่นอนนะครับ ส่วนลิเกียวาซอนะครับมาในแผน สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็ พร้อมแนวรับกองกลางเต็มที่นะครับเพราะว่าเขามีหกแต้มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตารางคะแนนนะครับ วันนี้นะครับเจ้าบ้านนาโปลีต่อถึงสองลูกนะครับ เรทราคาสูงมาถึงสามลูกควบ สามลูกครึ่งนะครับก็ถือว่าสูงนะครับคู่นี้นะครับ เขาก็ต้องเปิดไปตามราคาต่อนะครับ ก็ดังนั้นนะครับวันนี้นาโปลีบุกแน่นอนนะครับ แต่ แต่นะครับ เพราะว่าลิเกียวาซอเขามีหกแต้มนะครับเขาแข่งสองนัดนะครับเขาชนะทั้งสองนัดนะครับ แถมนาโปลีนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องมีแน่ๆครับหนึ่งเม็ดนะครับ เพราะว่าถ้าเขาชนะลิเกียวาซอนะครับเขาก็สามารถหยุดแต้มของลิเกียวาซอได้นะครับ ลิเกียวาซอก็ยังมีหกแต้มนะครับแถมเขาดีดขึ้นมาเป็นที่สองได้นะครับ เพราะว่าเลสเตอร์กับสปาร์ตักมอสโกเตะกันเมื่อวานนะครับผมก็ให้อยู่ต่อเลสเตอร์ไปนะครับเมื่อวาน ก็เข้าไปนะครับ ส่วนนาโปลีนะครับผลงานในลีกค่อนข้างดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ลิเกียวาซอผลงานในลีกนะครับก็สกอร์ได้เสียค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับ อยู่สูงนะนาโปลีนะครับลุ้นง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นคู่ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็เลเบติสนะครับเป็นดีกรีสเปนนะครับ พบดีกรีเยอรมันนะครับ ก็คู่นี้นะครับเรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่เลเบติสต่อปอนะครับ ทำไมถึงเลเบติสต่อปอนะครับก็ ไปดูที่ตารางคะแนนกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเลเบติสนะครับ เขาอยู่ที่สองนะครับเขาได้เปรียบตรงเล่นในบ้านนะครับ วันนี้นะครับเขาเล่นในบ้านนะครับได้เปรียบนะครับเขาชนะทั้งคู่นะครับ มีหกแต้มเท่ากันนะครับ ผลงานสกอร์ได้เสียก็ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ ดังนั้นนะครับผมให้อยู่สูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับคู่นี้นะครับ จะแบบลุ้นง่ายที่สุดนะครับตอนนี้ ก็ ผมได้ลงไว้ในเว็บไซต์ thscore ที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ก็ คู่เอสผมก็ขอพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ทำให้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเบื่อนะครับ เพราะว่าผมเป็นเน้นแนวบอลสูงนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพาเลยด้วยนะครับ คู่มั่นใจที่สุดก็น่าจะเป็นคู่โรม่านี่แหละครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ